สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนากุมภ์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมหรือ 16-31 ธันวาคมนะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง ท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ ช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านจะมีโชคมีลาภค่ะมีดวงได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะด้านการเงินนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีขึ้นเอาละค่ะเรามาเจาะลึกเรื่องของการเงินของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ช่วงนี้นะคะ ขออภัยค่ะการงานนะคะช่วงนี้นะคะการงานของชาวราศีกุมภ์จะมีข่าวดีค่ะ การงานถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ มีอุปสรรคอยู่บ้างล่าช้าบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็ถือว่าดีขึ้นท่านใดที่มีหุ้นส่วนมีคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าท่านใดที่ทำอะไรร่วมกับใครก็ตามช่วงนี้การงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านจะมีความรู้สึกว่าสบายใจกับการทำงานค่ะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปนะคะช่วงนี้ขอให้ท่านลุยให้เต็มที่เป็นช่วงที่ท่านนั้นยิ่งเหนื่อยยิ่งได้และที่สำคัญหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม โอกาสสูงมากนะคะที่ท่านจะทำสำเร็จอาจจะล่าช้าอยู่บ้างติดขัดบ้าง แต่ท่านจะทำสำเร็จค่ะที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้โอกาสหากท่านติดขัดมีปัญหานะคะก็ให้ท่านรีบเอ่ยปากขอความช่วยเหลือท่านนึกถึงใครให้เดินเข้าไปขอความช่วยเหลือเพราะว่าคนรอบข้างบางคนจะคอยช่วยเหลือท่านดีขึ้นและที่สำคัญจะมีใครบางคนที่ท่านรู้จักนำโชคลาภมาให้หรือว่านำสิ่งดีๆมาให้ เป็นช่วงที่ท่านยิ่งทำยิ่งได้นะคะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้งานมีมาอย่างต่อเนื่องขึ้นอยู่กับว่าท่านจะรับงานหรือไม่เท่านั้นเองเพราะว่างานของท่านในมือก็มีเยอะอยู่แล้วนะคะงานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่ก็มาอีกแล้วอะไรประมาณนี้หากท่านใดที่ ทำงานประจำช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยคูณ2ค่ะเวลาส่วนตัวจะลดน้อยลงเพราะว่าท่านมีดวงจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะ จะมีคนนำงานมาให้หรือจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งจะมีใครบางคนเข้ามาขอร้องให้ท่านช่วยแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดเขาไม่สามารถแก้ไขได้เขาจะมาขอให้ท่านช่วยและนี่ก็จะเป็นที่มาของงานพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามท่านสามารถทำได้และให้เร่งลงมือทำนะคะ โอกาสสูงมากที่ท่านจะทำสำเร็จค่ะเช่นขอความช่วยเหลือในเรื่องที่ท่านกำลังเดือดร้อนเหมาะแก่การพูดคุยไกลเกลี่ยหรือว่าพูดคุยต่อรองผลประโยชน์ต่างๆนะคะ หรือเริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำช่วงนี้เหมาะมากๆนะคะถึงแม้ว่ากว่าจะสำเร็จอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วท่านจะทำได้นะคะบางท่านจะมีการตัดสินใจร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนที่ท่านไว้ใจค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเป็นช่วงที่เหมาะช่วงนี้ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ เดินทางไปนั่นมานี่ค่อนข้างบ่อยและสำหรับบางท่านจะมีโชคจากการเดินทางเพราะว่าท่านเดินทางเพื่อทำงานนั่นเองนะคะหรือว่าเดินทางเพื่อค้าขายออกบูธบ่อยขึ้นด้วยและท่านมีดวงได้ออเดอร์พิเศษพิเศษนะคะสำหรับท่านใดที่ค้าขายเป็นช่วงที่ลูกค้านิยมชมชอบสินค้าจะสร้างชื่อให้กับตัวของมันเองลูกค้าจะช่วยท่านโฆษณาเขาจะบอกกันปากต่อปากค่ะส่วนท่านใดที่ทำงานประจำก็เป็นช่วงที่งานเพิ่มขึ้นใกล้ปีใหม่นะคะแทนที่ท่านจะได้ทำงานแบบสบายๆชิลๆแต่ว่ายังคงเหนื่อยกับงานเพราะว่างาน จะมีงานเพิ่มขึ้นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาด้วยมีดวงได้ทำงานที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ทำนะคะข้อดีท่านสามารถรับมือกับงานต่างๆได้แก้ไขกับปัญหาได้บางปัญหาอาจจะแก้ไขช้าหน่อยแต่สุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้ นะคะหากมีปัญหาจะแก้ไขได้ทันแน่นอนค่ะและท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือแต่ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดระวังโดนเทโดนเลื่อนนัดผิดนัดโดยเฉพาะนัดเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มาที่การเงินของชาวราศีกุมกันบ้างค่ะช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติและระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงนะคะเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายด้านการเงินของท่านจะเพิ่มสูงขึ้น การเงินจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปค่ะเมื่อมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้งโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและบุคคลภายในบ้านของท่านนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้นมักจะหมดเงินไปกับการพบปะนัดหมายออกงานสังคมหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวกับคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนพ้องนะคะบางท่านหมดเงินไปกับงานค่ะเช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติมหรือว่า ตกแต่งรีโนเวทที่ทำงานหรือว่าร้านค้านะคะช่วงนี้ท่านใดที่ทำมาค้าขายเป็นช่วงที่ท่านรายรับเข้ามาเรื่อยๆขายดีขึ้นลูกค้าเมตตานิยมชมชอบ นะคะ ที่สำคัญมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษ มีโอกาสได้กำไรพิเศษด้วย ค่าใช้จ่ายภายในบ้านบางอย่างของท่านจะเพิ่มขึ้นค่ะ สิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้จ่าย บางท่านก็จะมีการตกแต่งบ้านเพิ่มเติม แต่งบ้านแต่งสวน หรือซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหาย ท่านไม่สามารถซ่อมแซมได้นั่นเองนะคะ แต่ก็มีอีกลักษณะหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือว่าท่านตั้งใจที่จะซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้านอยู่แล้วค่ะ ช่วงนี้การเงินถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเงินหมุนได้มาจ่ายไปก็จริงนะคะ แต่ว่าท่านจะหมุนเงินได้ หมุนเงินได้ทัน หากตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้ ท่านก็จะได้ซื้อค่ะ ที่สำคัญท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เจอ มีโชคลาภด้านการเงินนะคะ มีดวงได้รับเงินก้อน ซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้หรือ ได้เงินมา แบบง่ายๆนะคะ บางท่านก็ได้เงินที่ท่านรอคอยค่ะ ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม คือพูดง่ายๆจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะคะ บางท่านพื้นฐานดวงดีๆก็ได้เงินมาแบบ ง่ายๆ แบบงงๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะก็ได้มา คนนึกถึงด้วย จะมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากท่านค่อนข้างบ่อยนะคะ ข้อนี้เด่นมากจะมีคนให้เงินท่านใช้เล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ การเงินถึงแม้ว่ารายจ่ายค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าท่านจะหมุนเงินได้ และหมุนเงินได้คล่องขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา อยากไปไหนสุดท้ายแล้วท่านก็จะได้ไป ยังไงก็ขอให้มีสตินะคะ อะไรที่ไม่สมควรซื้ออย่าเพิ่งซื้อ โชคลาภมาจากตัวของท่านเองนะคะ คือ ลงมือทำแล้วจะสำเร็จ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น คนรอบข้างบางคนจะนำพาข่าวดีหรือว่านำโชคลาภมาให้นะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ ความรักในคนโสดช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ หากท่านเปิดใจไม่ปิดกั้นตัวเอง ช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามา ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะถูกชะตาอยากจะพูดคุยกับคนคนนั้นหรือไม่เท่านั้นเอง แต่หากท่านอยากจะพูดคุยด้วย อยากจะคบหาดูใจ ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ เพราะโอกาสสูงมากที่ท่านจะเจอกับคนที่มีคู่ หรือว่ามีครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคู่ถือว่าราบรื่นขึ้น ไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนช่วงที่ผ่านมา ที่สำคัญจะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ค่ะ ช่วงนี้หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะ ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองนะคะ คู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในบางเรื่อง มีงอนกันบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวก็ดีกันค่ะ มาที่สุขภาพของชาวราศีกุมกันบ้าง ช่วงนี้พยายามดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย ระวังความดันกำเริบ ภูมิแพ้กำเริบ ปวดหัวบ่อย ระมัดระวังไมเกรนกำเริบนะคะ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัว ผู้สูงอายุ ผู้ที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยด้วยนะคะ ค่ะขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ